สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมไก่อูจาก Trap Football นะครับ วันนี้อยู่ในช่วงปืนใหญ่ Talk นะฮะวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ก่อนเกมที่เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีในวันอาทิตย์นี้นะฮะแล้วก็จะมาอัปเดตข่าวกันสักนิดนึงครับ เอามาดูฟอร์มอาร์เซน่อลกันก่อนเลยนะครับผมก็นัดที่แล้วเรียกว่าย่ำแย่มากๆนะครับทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะซึ่งก่อนเกมกับเชลซีเนี่ยอาร์เตต้าน่าต้องทำการบ้านอย่างหนักอย่างแน่นอนนะแต่ผมก็ยังแอบหวังนะว่าเกมนี้เราจะดีขึ้นนะจากบทเรียนที่ผ่านมาในนัดที่แล้วนะน่าจะรัดกุมขึ้นมีการเข้าทำที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็สภาพจิตใจของนักเตะเราแล้วก็สภาพจิตใจของโค้ชเราเนี่ยน่าจะย่ำแย่อยู่พอสมควรในตอนนี้นะเพราะหลังจากเกมนั้นเนี่ยก็โดนถล่มเยอะนะฮะ ส่วนฟอร์มของเชลซีเรียกว่ามั่นใจเกินร้อยแน่นอนนะหลังจากเอาชนะคริสตัลพาเลซมา 3-0 นะฮะแถมเกมนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะใช้กองหน้าตัวใหม่หน้าเก่าอย่างลูกากูนะฮะมาเจอกับเราแน่นอนนะฮะ แต่ครับมีแต่ครับลูกากูมักจะฟอร์มไม่ดีเมื่อเจอกับเรานะฮะสถิติ 15 เกมนะตั้งแต่สมัยเล่นในเอเวอร์ตันแล้วก็เวสต์บรอมแล้วก็แมนยูเนี่ย ยิงเราไปได้แค่ 2 ประตูเท่านั้นเองแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้แค่ 1 ครั้งนะฮะก็เฉลี่ยมีส่วนร่วมกับประตูแค่ 0.2 ครั้งเท่านั้นเองเมื่อเจอกับอาร์เซน่อลนะฮะ ก็อย่าให้ดิเย่ด็อกบามาเข้าสิงแล้วกันในเกมนี้นะยังไงก็รอดูกันอีกทีนะฮะ ส่วนสถิติของอาร์เตต้าตั้งแต่มาคุมทีมอาร์เซน่อลเนี่ยก็เจอกับเชลซีในรายการเมเจอร์ทั้งหมด 5 ครั้งก็สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งนะเสมอ 1 แพ้ 1 นะแต่ถ้าเป็นเชลซีในการคุมทีมของโทมัสทูเคิลนะก็น่าจะ ถ้าเจอในลีกกันก็แค่ 1 ครั้งนะในปีที่แล้วซึ่งอาร์เซน่อลก็ชนะไปได้1-0นะซึ่งตอนนั้นทูเคิลก็เพิ่งมารับงานใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยแต่ถ้ารวมเกม pre-season ที่ผ่านมาในเมื่อต้นเดือนด้วยเนี่ยเราก็แพ้ไป2-1นะซึ่งอย่างที่บอกครับตอนนี้ทูเคิลและนักเตะเชลซีก็ อยู่ในช่วงที่มั่นใจมากๆนะหลังกวาดแชมป์มาทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับ ซึ่งสถิติที่กล่าวมาทั้งหมดนะก็เรียกว่าคู่คี่สูสีนะเกมนี้น่าจะออกมามันแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมแล้วก็ 11 ตัวจริงของอาร์เซน่อลกันครับ นักเตะที่ไม่พร้อมในเกมนี้ก็จะมีทั้งโทมัสปาเต้แล้วก็กาเบรียลมากันเยสแล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะที่ยังเจ็บอยู่ ส่วนโอบาเมยองแล้วก็ลากาเซตนะก็ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้เหมือนกันนะหลังจากมีข่าวว่าทั้งคู่ป่วยนะตอนแรกก็นึกว่าแบบ เฮ้ยมีปัญหาภายในหรือเปล่าจะย้ายทีมหรือเปล่าแต่สุดท้ายนะก็สรุปแล้วว่าเขาทั้งคู่เนี่ยติดโควิดนะฮะแล้วก็รวมถึงวิลเลียนแล้วก็ลูนาซันด้วยนะที่ติดโควิดเหมือนกันยังไงก็ขอให้หายไวๆแล้วกันนะครับผม ที่เหลือก็น่าจะยังพร้อมหน้าพร้อมตากันเหมือนเดิมนะในเกมนี้อาร์เตต้าน่าจะมาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 นะแต่จริงๆผมก็แอบเชียร์ให้เขาลองใช้แผนหลัง 3 ดูบ้างเผื่ออะไรจะดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าอาร์เตต้าเนี่ยเคยใช้ระบบแผนหลัง 3 แล้วในตอนที่ได้แชมป์เอฟเอคัพเนี่ยมันก็ได้ผลออกมาดีนะแต่ยังไงผมขอ ลองมาคาดเดาในระบบ 4-2-3-1 ไปก่อนแล้วกันนะครับ มาเริ่มที่ผู้รักษาประตูก่อนเลยแบรนด์เรโน่นะก็น่าจะเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะแม้ว่าเกมที่แล้วเขาจะมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างนะครับแต่ก็ยังไงตอนนี้ทีมเราก็ผู้รักษาประตูสำรองก็ยังไว้ใจไม่ได้สักคนนะซึ่งแบรนด์เรโน่ก็น่าจะตัวจริงแน่นอนนะครับ มาดูที่แผงหลัง back four กันบ้างนะครับ ผมว่าอาร์เตต้าน่าจะมาใช้ชุดเดิมจากนัดที่แล้วนะ แบ็คขวาน่าจะเป็นแชมเบอร์ เซนเตอร์แบ็คฝั่งขวานี่ก็จะเป็นเบนไวท์นะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นมารีนะฮะ ส่วนแบ็คซ้ายก็เป็นคิเรนเทนี่ ซึ่งนัดที่แล้วเนี่ยเล่นกันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เลยสำหรับแผงหลังของเรานะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แบ็คขวาอาจจะใช้เซดิกโซเลส หรือไม่ก็อาจจะเอาโฮดิ้งมายืนเซนเตอร์แบ็คฝั่งขวา แล้วก็ใช้เบนไวท์ไปยืนแบ็คขวายังไงก็รอติดตามกันอีกทีแล้วกันนะฮะ มาต่อกันที่ กองกลาง2คนของเรานะฮะผมก็คิดว่าน่าจะใช้คู่เดิมครับ ทั้งชาก้าแล้วก็โลกองก้านะ ฟอร์มส่วนตัวของทั้งคู่ก็ถือว่า ใช้ได้เลยแม้ในนัดที่แล้วนะ แต่ว่าชาก้าก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ เหมือนเดิม <laughs> แต่ก็ถือว่าเล่นดีในนัดที่แล้วนะฮะ ถือว่ายังประคองตัวได้ใช้ได้เลย ปีกขวาผมว่าน่าจะใช้ ซาก้าครับเกมนี้ นะส่วนปีกซ้ายผมคิดว่าจะเป็นเอมิลสมิธโรครับ ซึ่งกองกลางตัวรุกเนี่ย ถ้าเป็นไปตามข่าวที่ว่ากันนะว่าเขาคนนี้จะมีชื่อทันในเกมนี้ก็น่าจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเขาย้ายมาก่อน วันเสาร์เนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะได้ลงเลย เพราะว่าเจ้าตัวก็ ฟิตซ้อมอยู่แล้วนะกับเรอัลมาดริดแล้วก็คุ้นเคยกับทีมของอาร์เซนอลเราดีอยู่แล้วนะ ซึ่งอาจจะไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก น่าจะได้ลงเลยนี่ผมเดานะ แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงไงก็ น่าจะเป็นเจ้าหนูสมิธโรแหละที่ยืนตรงกลางรุกแล้วก็ใช้มาร์ติเนลลี่ยืนในฝั่งซ้ายนะครับผม ส่วนหน้าเป้าเนี่ย ถ้าโอบากับลากายังป่วยอยู่นะครับ ผมคิดว่าเตต้าแม่งต้องใช้เปเป้แน่เลย ใช้เปเป้ยืนหน้าเป้าแน่เลย ผมไม่รู้นะผมเดาเหมือนกันจังหวะนี้ แต่ใจจริงๆลึกๆเนี่ยผมอยากให้ลองดันมาร์ติเนลลี่ไปยืนหน้าเป้าดูเหมือนกัน เพราะว่า เจ้าหนูเนี่ยก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะ จังหวะโฉบเฉิบอะไรเนี่ยความเร็วนี่ใช้ได้ แล้วก็อีกเรื่องนึงคืออาจจะดูฮึกเหิมขึ้นมาหน่อยนึง เพราะว่ามาร์ติเนลลี่เนี่ยเวลาเจอเชลซีก็เขามักจะเล่นดีด้วยนะครับ แต่ยังไงผมคิดว่าเตต้าน่าจะใช้เปเป้แหละ ผมเดานะ แล้วก็ใช้มาร์ติเนลลี่กับบาโลกันเป็น backup ของตัวรุกไปนะครับ ซึ่ง 11 ตัวจริงที่ผมคาดเดาเนี่ย ผมเดาจากสถานการณ์ของทีมล่าสุดนะ ทั้งสถานการณ์ของโอบาลากา แล้วก็การเข้ามาของโอเดกาดด้วยนะครับ ยังไงก็รอติดตามอีกที แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง ผมจะรีบมาอัปเดตให้นะครับ ผลของคู่นี้เหรอ ผม พูดตรงๆนะ จากฟอร์มนะ แล้วก็ปัญหาต่างๆอะผมว่า ยังไงก็ไม่รอดนะครับ ถ้าเล่นแบบนัดที่แล้ว ผมคิดว่า มีเกิน2ลูกอะ แต่คิดว่าอย่างเร็วสุดนี่ก็จะแบบแพ้ 2-0 2-1 อะไรประมาณนี้นะ แต่ทีมรักครับ ทีมรักยังไงก็ผมก็คาดหวังอยู่แล้วว่าให้ทีมชนะนะฮะ ผมมีความหวังเล็กๆนะกับสถิติที่กล่าวมาทั้งหมดนะฮะข้างต้นในตอนแรกเนี่ย ซึ่งเราเล่นในบ้านด้วย เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลครั้งแรกในรอบปีด้วยอ่ะมันต้องแบบฮึกเหิมดิวะ ไหนจะแพ้มาแบบอับอายที่สุดแล้วในนัดที่แล้วเรียกว่าอับอายมากๆนะคือเกมนี้แม่งมีอะไรจะเสียอยู่แล้วอ่ะใส่เต็มแน่นอนครับ ผมคิดว่า ขอให้ชนะเอา 3-0 นะ 3-1 ก็ได้เหมือนปีที่แล้ว <laughs> แต่ก็แอบหวังนะ แต่ก็ แม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อย แต่ก็ ยังสู้ครับ ผมเชื่อว่า อาร์เตต้าแล้วก็นักเตะเราต้องสู้แล้วล่ะจังหวะนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับสกอร์ยังไงก็สามารถเม้นบอกกันได้คุยกันได้นะ สนุกสนุกกันแล้วกันนะครับผม ส่วนข่าวอัปเดตต่างๆตอนนี้นะครับ ในวันที่อัดคลิปตอนนี้นะครับ ตอนนี้โอเดการ์ดก็มาอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะ ล่าสุดมีภาพหลุดมาแล้วว่ากำลังถ่ายทำวิดีโอที่จะเปิดตัวกับสโมสรอยู่นะฮะ ซึ่งโอเดการ์ดก็น่าจะเป็นตัวที่จะมาเติมเต็มในบางส่วนที่เราขาดหายไปนะ พวก นักเตะที่มี vision ดีๆ หรือว่าพวกที่ มีบอล killer pass สวยๆอะไรเงี้ย ซึ่งทีมเราไม่ค่อยมีนะตอนนี้นะ ซึ่งค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 33 ล้านปอนด์นะ โดยจะเซ็นสัญญาถึงปี 2026 ครับ ส่วนอีกคนนึง แอรอน แรมเดลนะครับ ผมก็ไม่น่าพลาดครับ ทั้งเดวิด ออนสไตน์ แล้วก็ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็ออกมายืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า จะมาอยู่อาร์เซน่อลแน่นอนนะ ค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ 24 ล้านปอนด์นะครับ บวก add-on อีก 6 ล้านปอนด์ ซึ่ง add-on ที่ว่าก็คือ เมื่ออายุ 23 ปีเนี่ย แรมสเดลเนี่ยต้องเป็นตัวเลือกแรกของทีมนะครับ ก็ อนาคตยังสดใสครับ ผมเคยดูผ่านๆนะ ก็หนึบอยู่พอสมควรนะครับ feel เดียวกับเลโน่เลยคล้ายๆกันเลย แต่ว่า ลูกที่เล่นบอลกับพื้น ลูกที่เล่นกับเท้าเนี่ย ในการออกบอลเนี่ยผมก็ยังไม่ชัวร์นะ ผมยังไม่เคยดูเขาเต็มๆ ยังไงก็รอดูผลงานเขากันอีกทีแล้วกันนะครับ ซึ่ง 2 ตัวที่ได้มาเนี่ยผมก็มองว่าเป็นตัวอนาคตของเราแน่นอนนะ แล้วก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เอดูกับอาร์เตต้าวางไว้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของโอบากับลากาสรุปแล้วไม่ได้มีการย้ายตัวใดๆทั้งสิ้นนะฮะสรุปแล้วทั้งคู่มีผลตรวจออกมาว่าเป็นโควิดนะฮะ แล้วก็ไอ้เรื่องบาซ่าแลกโคตินโญ่อะไรเนี่ยที่เป็นก็สุดท้ายเป็นข่าวลือทั้งนั้นนะฮะจากการรายงานของฟาบิโอโรมาโนเจ้าเดิมนะครับ แต่บางสื่อก็ยังบอกนะว่าโอบากัปตันทีมของเราเนี่ยอาจจะ มีชื่อติดทีมมาช่วยทีมในวันอาทิตย์นี้อาจจะทันนะครับยังไงก็ รออัปเดตกันอีกทีด้วยค่ะยังไงต้องอัปเดตกันวันต่อวันอยู่แล้วตอนนี้ ส่วนข่าวอื่นๆนะเรื่องการขายออกก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมากนะจะมีโคลาซินักนะที่มีข่าวลือเหมือนกันว่าจะใกล้จะไปอยู่กับเฟเนบาเช่แล้วนะก็ตามลูกพี่อย่างโอซิลไป ซึ่งผมก็คิดว่าไม่น่าพลาดครับดีลนี้ รวมถึง วิลเลียนเบเยลินแล้วก็ลูคัสตอเรล่าด้วยนะก็ ยังไม่มีข่าวย้ายไปทีมไหนเลยตอนนี้เงียบหมดเลย ยังขายไม่ออกนะแต่ทั้ง3คนก็ ต้องการย้ายออกจากทีมแน่นอนนะฮะ ส่วนการซื้อเพิ่มนะหลังจากที่ คว้านักเตะมาแล้วทั้ง2คนทั้งโอเดกาแล้วก็แรมสเดลเนี่ยก็คริสเวสลีย์นะนักข่าวจากฟุตบอลลอนดอนก็เปิดเผยว่าอาร์เตต้ายังต้องการนักเตะเพิ่มอีกครับยังอยากได้แบ็คขวานะต้องเป็นคนที่มีประสิทธิภาพพอๆกับคิวแนนเทนี่แบ็คซ้ายของเรานะแล้วก็ยังต้องการตำแหน่งกองหน้าด้วยนะครับ ซึ่งผมมองว่าแบ็คขวาเนี่ยถ้าได้มาตามสเปค ที่เหมือนเทนี่เลยเนี่ยผมมองว่าดีมากๆนะครับ ซึ่งเพราะว่าตอนนี้เกมทางขวาของเรามันไม่สมดุลกับทางซ้ายเลยด้วยซ้ำทั้งเกมรุกและเกมรับมันยังไม่ดีพอนะฮะ ซึ่ง ผมก็ยังคิดว่าถ้ายังไงเบลินยังไม่ย้ายเนี่ย เราอาจจะยังไม่ได้แบ็คขวานะครับ ส่วนกองหน้าก็เช่นเดียวกันครับถ้ายังขายใครไม่ได้ สักคนนะทั้ง เอ็ดดี้เคเทียหรือแม้แต่ลากาเซตเนี่ยที่มีข่าวจะย้ายเหมือนกันนะแต่ก็ยังไม่รู้ ก็ถ้ายังขายไม่ได้เลยก็น่าจะไม่มีการซื้อเพิ่มแน่นอนเพราะกองหน้าเราถ้านับเผลอๆเนี่ย ก็จะมีทั้งโอบาเมยองนะครับ ลากาเซต บาโลกันเอ็นเคเทียนะไหนจะมีมาติเนลลี่ที่เล่นหน้าได้อีกมัน5คนซึ่งเราใช้หน้าเป้ามันเยอะเกินนะครับ ยังไงก็รอติดตามข่าวกันอีกทีแล้วกันนะครับผม ส่วนใครอยากอัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์จริงๆก็สามารถไปตามเราใน Facebook ได้นะครับ Trap Football นะครับ แต่ถ้าใน YouTube ยังไงผมจะมี ปืนใหญ่ Hot News ให้ปืนใหญ่ Talk Hot News นะครับผมก็จะอัปเดตแบบเรียลไทม์ให้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเจอกันหลังเกมกับเชลซีแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยกับช่วงปืนใหญ่ Talk นะครับผมแล้วก็ฝากช่อง Trap Football ด้วยนะทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะตอนนี้หลักๆก็จะมี2ช่วงนะก็คือปืนใหญ่ Talk นะครับสำหรับแฟนปืน 100% เลยแล้วก็จะมีช่วงฟุตบอลเล่าเรื่องนะก็จะเป็น คอนเทนต์ที่เล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกฟุตบอลทั้งในอดีตและปัจจุบันนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้ามีความสุขมากครับผมสวัสดีครับ